บอกได้เลยว่าสุดเจ๋งนะครับสำหรับ All New Isuzu D-Max 2020 รับคะแนน 5 ดาวในการทดสอบการชนของ ANCAP ภายใต้มาตรฐานใหม่นะครับ เราพอจะทราบกันนะครับว่ารถกระบะแห่งมหาชนอย่าง All New Isuzu D-MAX 2020 ได้มีการวางจำหน่ายในตลาดใหญ่อย่างออสเตรเลียด้วยนะครับ และที่นั่นก็จะมีองค์กรคอยทดสอบนะครับมาตรฐานของรถยนต์ที่วางจำหน่ายในภูมิภาคนั้นๆว่ามีความปลอดภัยในการขับขี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยการทดสอบครั้งนี้ก็เป็นองค์กรของ ANCAP นะครับ ได้การทำการทดสอบล่าสุดได้มีการเปิดเผยผลการทดสอบของรถกระบะอย่าง All New Isuzu D-MAX ออกมาแล้วนะครับ ว่าได้รับเรตติ้งสูงถึง 5 ดาวเลยทีเดียวโดยมีรถกระบะระดับ 5 ดาวคันแรกภายใต้มาตรฐานใหม่ของการทดสอบของ ANCAP โดยทาง ANCAP นะครับได้ประกาศผลการทดสอบของ All New Isuzu D-MAX นะครับ 2020 รุ่นที่วางจำหน่ายในออสเตรเลียออกมาตามนี้นะครับโดยการทดสอบหลายๆแบบนะครับจะมีการทดสอบหลายๆแบบก็จะมีการทดสอบการชนด้านหน้าแบบเบี่ยงนะครับการชนด้านหน้าแบบตรงการชนด้านข้างนะครับการกระแทกด้านข้างด้วยเสานะครับ ส่วนที่ได้คะแนนปกป้องนะครับก็จะแยกตามนี้นะครับก็คือปกป้องผู้โดยสารนะครับที่เป็นผู้ใหญ่นะครับสามารถทำคะแนนสูงสุดถึง 83% ทีเดียวนะครับ การปกป้องเด็กนะครับซึ่งเด็กเนี่ยจะตัวเล็กกว่าทำคะแนนสูงได้ถึง 89% มากกว่าผู้ใหญ่ซะอีกนะครับ ปกป้องทั้งกระแทกของส่วนหัวนะครับการปกป้องต้นขาด้านบนการปกป้องต้นขาด้านล่างนะครับการเบรกอัตโนมัตินะครับ ได้คะแนนรวมถึง 69% นะครับเรียกว่าเกินครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีระบบตัวช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับที่ได้คะแนนถึง 81% นะครับ ทำให้คะแนนโดยรวมได้ออกมาของ All New Isuzu D-MAX นะครับ 2020 ได้ระดับ 5 ดาวไปเลยนะครับจาก สถาบันทดสอบเรื่องความปลอดภัยอย่าง ANCAP แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Isuzu D-MAX นะครับปี 2020 นะครับเวอร์ชันที่จำหน่ายที่ออสเตรเลียนะครับ จะมีรูปลักษณ์ลักษณะที่วางจำหน่ายเหมือนกับที่วางจำหน่ายในประเทศไทยเลยนะครับแต่จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเท่านั้นนะครับ แต่ก็จะมีออปชั่นเสริมเข้ามามากมายนะครับอาทิก็คือจะมีการเตือนการชนด้านหน้าหยุดรถอัตโนมัติ นะครับระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัตินะครับระบบช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน นะครับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับแต่ที่ ทำให้ ANCAP นะครับได้มาตรฐาน ANCAP มีส่วนหนึ่งก็คือนะครับก็คือจะมีถุงลมนิรภัยมากถึง 8 จุดรอบคันนะครับโดยเฉพาะตรงกลางนะครับที่พักแขนนะครับระหว่างคนขับกับ คนนั่งนะครับจะมีการปกป้องผู้โดยสารตรงกลางที่เป็นถุงลมนิรภัยด้วยนะครับแต่ตัวในประเทศไทยเองนะครับจะมีแค่6จุดนะครับที่ออสเตรเลียให้มามากถึง 8 จุดนะครับ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ ปกป้องผู้โดยสารได้ ดีนะครับในส่วนในประเทศไทยเนี่ย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ก็ต้อง พิจารณากันอีกทีนะครับก็ว่ากันไปตามเรื่องๆไปนะครับ แต่ผมว่าตรงนี้มีผลมากๆที่ทำให้ 5 ดาวจาก ANCAP นะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับเนื่องจาก ปลายปีนี้กำลังจะมีการเปิดตัวของ All New Mazda BT-50 นะครับซึ่งจะถ่ายทอดสายพันธุ์ DNA ไปจาก All New Isuzu D-Max
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ปี 2020 ไปนะครับ อาจจะได้เรื่องของความปลอดภัยในระดับที่ เกรดสูงๆจาก All New Isuzu ไปด้วยก็ได้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะติดตามต่อไปนะครับว่า มาตรฐานการทดสอบของ All New Mazda BT เมื่อวางจำหน่ายและมีการทดสอบแล้ว นะครับตอนนี้ วางจำหน่ายที่ประเทศออสเตรเลียนะครับหากมีการทดสอบเนี่ย น่าจะได้ 5 ดาว
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ใกล้เคียงกับ All New Isuzu D-MAX เลยก็ว่าได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าส่วนในประเทศไทยเนี่ย เราต่างกันเรื่องของ ถุงลมนะครับถุงลม ในไทย 6 จุดออสเตรเลีย 8 จุดนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand ด้วยครับหากมีข่าวความเคลื่อนไหวใดๆเนี่ย จะนำให้ผู้ชมทราบโดยทันทีนะครับในวันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ